ไม่ต้องมา สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รัตน์ ปราสาทศิลป์เขานะครับผม เนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มนะครับ โอ้ เป็นเวลา5 ทุ่มนะครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม มาเกี่ยวเขานะครับ มาเกี่ยวเขา5 ทุ่ม นะณตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่นี่5 ทุ่มนะครับ ยังเกี่ยวอยู่นะครับ เพิ่งถึงคิวนะครับ เนี่ย เพิ่งถึงคิวเฮา เดี๋ยวเขาเกี่ยวแล้ว ผมจะไปย่างเขาไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวเขาเกี่ยวแล้วเดี๋ยวเขาเสียวมาปากทางนี่นะครับแล้วก็เขาก็สิเทใส่รถเลยนะครับ เนี่ย เมื่อกี้เพิ่น เกี่ยวทั้งเพียนะครับด้านหลังผมเนี่ยมืดแนมบ่เห็นนะครับ โอ้เห็นแต่ไฟรถ คุณนะครับ มาเกี่ยวเขา5 ทุ่ม เพิ่งฮอดคิวนี่ล่ะเนี่ย เพิ่งถึงคิวนะ เดี๋ยวลุ้นกันปีนี้สิได้จักสอบนะครับ โอ้ยแต่ว่าเกี่ยว5 ทุ่มอีกแล้ว เฮาสิบ่ทันได้กรอกกระสอบนะเดี๋ยว เฮาใส่รถ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปตากก่อนนะครับ ก็สิได้ให้กระสอบเดี๋ยว สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าเฮาได้จักสอบ หน้าปีนะพี่น้อง เดี๋ยวก็แล้วนะครับบ่หลายหน้าบ่หลายนะครับ แต่ว่าเพิ่งถึงคิวนะครับ หน้าบ่ได้หลายแต่ว่า รอคิวนะครับ5 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าแล้วด้วยซ้ำ นะ โอ้ย บ่แม่นว่าหน้าหลายแล้วซ่าบ่แม่นเด้ นะครับรอคิวรถเกี่ยวเพิ่งมาลงนะครับ เพิ่งก็ลงข้างๆนี่ล่ะเนี่ยเพิ่นลงข้างๆนี่ ลงแล้ว นี่ล่ะ บัดนี้ก็ถึงคิวเฮาสุดท้ายล่ะ เนี่ย แล้วของเฮาเนี่ยก็สิเรียบร้อยเลยก็เป็น แยกย้ายกลับบ้าน <laughs> นะครับผม เดี๋ยวเขามาเทเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งพี่น้องครับ เอามาแล้วนะครับ เรียบร้อย เนี่ย ไฟกำลังมา โอ้โห 5 ทุ่มกว่านะครับณตอนเนี้ย มาแล้วเนี่ย มาละ คิวสุดท้าย หน้าบ่ได้หลาย แต่ว่ารอคิวรถ วางได้นะพุ่น โอ้ ว่าเรียบดี5 ทุ่มกว่าแล้ว หน้าบ่ได้หลาย ต่อคิวรถเกี่ยว โอ้ นายคือกันละเว้ย
บ่เคยเกี่ยวข้าวเด้อ
5 ทุ่มกว่าเด้
ข้าวสามงานก็ได้เกี่ยว
จนแบบ โอ้โห มาแล้ว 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 แค่นี้ครับ อ๋อครับ ได้ขยับรถให้เพิ่นนะ ฟืบขยับรถเพิ่นนะครับ เดี๋ยวก็ยัง พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ เท่ละ จับนะจับนะ ฮะ เออ เอาลงละเดี๋ยวลุ้นกัน
เรา ไม่มีปัญญา
เงียบยาวะ
เออ เต็มเลย โอ๊ยโอ๊ยสิเบิดอ่ะ
ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ไหลลง ไหลลง
ได้จักสอบเนาะ โอ้เบิดแล้วบ่
บิดบิดเลย
เบิดละ
โอ้
ไปแล้ว
เกี่ยวไปข้องหนึ่ง
ปัจจุบันคนขาคนเรียกให้อยู่แม่นบ่เพราะว่า
เออ
รอบแรกคนบ่ได้เอา
ได้วางสามกระสอบ หอดบ่บุ
เจ้าบางได้แต่สองได้สี่อยู่ว่าจักเลย
ไอสิไปทางไหน
เขาง่าย
บ่ สิเข้าข้างในบ่
เอาจอดนี่แม่นบ่
โอเคครับ
ว่าสิถอย
ได้วางสามสอบพอดี
ถอยจักสอบนั่นแหละ ต้องหาอยู่ หาอยู่หรอ ได้อยู่บ่ล่ะข้างาบักม่วง
นี่นะครับ กะ พอดีมันเกี่ยวใส่กระสอบก็อยู่ประมาณ3กระสอบตอนนี้ก็อยู่ประมาณ3ก็น่าสิประมาณ6กระสอบเดี๋ยวลุ้นกันตอนตากแห้งนะครับ เพราะว่าหน้าผมไม่ได้หลายนะครับหน้าผมประมาณ3งาน นะครับ หน้าประมาณ3งานนะ เอาพี่น้องครับนะครับผมมือนี้พามาเกี่ยวข้าว5 ทุ่มกว่า เนี่ย เพิ่งแล้ว ออกเมื่อแล้ววันเนี้ยออกเมื่อกับประมาณ น่าสิ6 ทุ่มกว่าได้อยู่ แน่นอนตี 1แน่นอนนะครับผมเอาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก subscribe ให้พี่น้องครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ